เอาล่ะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะขอรับก็วันนี้เรามาเล่น Roblox นะผม map ผีนะครับ The อะไรนะอะไรเซรั่มมา The ไอเซรั่มใช่ปะ
The Asylum
The Asylum ชี้ตาหน้ามะเขือเทศ
The Asylum เอง
เข้ามาแล้วเยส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 ได้ไงวะมาละเอาคน chapter 2 chapter 1อยู่ไหนโอ้โหเป็น map chapter
Chapter 2 chapter 1 chapter number one
map chapter มันเราเล่นเยอะแล้วนะ chapter 1นี่ไง map มันนานปะวะเนี่ย
chapter 2
ทุกคนครับตอนนี้ไอ้สามสาวมาไปแล้วทุกคนสามสาวไปแล้วอยากเข้าด้วยว่ะ
กูอยากไปด้วยว่ะ
แม่งเอ้ยลิฟต์นี่ก็เนาะเต็มแค่เนี้ยไฮ ฮะทักผู้ชายด้วยอ่ะกูยังไม่ได้พิมพ์เลยไปแล้วไอ้เหี้ยเวรตะไลเหอะนรกไม่ขอโทษยังไม่ทันได้พิมพ์ปั๊บเธอไปด้วยกันเปล่าเธอ
ไปโคตรเร็ว
เอ้า
ไม่สนใจมึงหรอกไอ้หน้าอัปลักษณ์
โอ้โห หน้าตาเอาใจเนี่ยอะไรนะมึงจักปะเหี้ย อะไรอะแบมแบมก็เซเว่น
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปแล้ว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 
ไปแล้ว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  อะไรอะ
โอเคอะไรเนี่ยพีซ
เพนาโยก็จะเอาออฟเจียออกมาแต่อ๋อเข้าไปหากุญแจแล้วออกจากเกมเร็ว
โอ้โห มันบอกให้มึงใส่หูฟังด้วยเป็นแฟลชอีกอะ แล้วกราฟิกคุณภาพคือภาพชัดแจ๋ว flashlight โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับโอเคทำไมไม่เข้าสักทีล่ะเฮ้ยเกม มาแล้ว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  อยากดูหนังผี เชฟ present Eagle Studio present The Asylum น้ำมะเขือเทศ <laughs> ไม่ใช่หรอกมั่วไหมอะไรเว้ย คำเตือนเกมนี้เป็นเกม horror โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคนที่มีเรื่องหัวใจ ก็ปิดไป มั่วมั่วทั้งนั้นไหนเว้นแต่มั่ว โปรดใส่หูฟังนะครับและเปิดเสียงให้ดังที่สุดโอเคเบาๆให้พอเฮียกลัวมาแล้วโอ้โห เอ้าไอ้มาร์คหายเอานี่อ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยว
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในปี1910ของประเทศเขาไม่รู้ปีเท่าไหร่นะ พร้อมยังพ่อหนุ่ม Ready Ready
แป๊บดิ
ไปลุยเพื่อน โอ้โหมืดตึ๊บเลยเชี่ยมองไม่เห็น
เฮ้ยอะไรวะ
มันบอกว่า
ไม่เพจอน
ไอ้ผู้เป็นเอ้ยเฮียไม่รู้ว่ะโจนาแบ็คกราวโอ้โห พออยู่ประเทศ UK ตายในนี้
UK UK นี่อะไรวะ
ไม่รู้มั่วไหมนะกูไม่รู้ UK เฮียอะไรกูไม่รู้กูมั่ว
อเมริกาเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มันบอกว่าที่นี่มืดมาก แล้วบอกมันให้เราค้นหาสวิตช์เปิดไฟ
ให้เดินใกล้ๆกัน
ห้องนี้ปะวะ อ้าฮ่า อ๋อนี่ไงห้องสวิตช์
เฮ้ย อะไรภาคกูอ่ะ กูเดินเอง
เปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วถอยมาถอยมาถอยมามาดิมาดิ
กูเดิน
มันบอกให้เราเปิดสวิตช์แล้วเว้ยสวิตช์อะไรไม่รู้สวิตช์ไฟวะเออใช่ทำไมไม่ปิดเปิดสวิตช์ไฟแล้วเราต้องไปต่อวะ อ๋อนี่ไงประตูเปิดประตูไอ้สัตว์ลอกประตูลอก
เราไปได้แค่ทางเดิมใช่ปะ
ประตู ใช่หรอมันต้องมีมันเนี่ยมันต้องมีที่มันไอ้ทางนั้นมันก็ตันนะเว้ย
เอ้ยดูดีๆ
เอ้า ตาในปิ๊กเฮีย หลงไอ้เฮียหลงทาง
ไปไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเราต้องไปไหนเราต้องสำรวจก่อนไอ้มาร์คไปไหนวะโหเดี๋ยวก็ไม่บอกลุย
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยเฮียสัตว์นรกไอ้เฮียลอกตอเลยลอกโอเค
เฮ้ยเชย ไปดิ
อุ้ย
นำเดียว
แล้วไงทะลึ่งปิดไฟวะมองไม่เห็นเปิด
เอา ไม่ใช่ใช้ไม่ได้
เออ
เอา
เขาทะลึ่งปิดไฟวะ
เดินไประวังนะมึง
เฮ้ยมึงก็มาซ่อนกู
อะไรมันแดงๆอ่ะ
เฮียอะไรอะ เชี่ยอะไรอะกระสือเป้า เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมีคราบเลือดด้วยว่ะ
เชี่ย
กูกล้าว่ะเป็นผู้กล้าเอง
ไอ้ควายมันเป็นสวิกเฮียมันไม่ใช่ผีกระสือ มันบอกไฟเปิดแล้ว
อะไร
ไป
ไปเดินเล่นได้เลยกลับบ้าน
พ่อมึง
เปิดไฟให้มันเสือกลับบ้านน่ะ
นี่ไงมันบอกทางวิ่งไฟระวังไฟช็อต เราต้องทำไหนอะกลับที่เดิมเหรอโอเคกลับเรื่อง
กลับดีกลับทางที่ประตูปิดอ่ะ
โอเคเราต้องไปทางนั้นแน่นอนเลยทางที่ประตูเปิด
ปิด
เออมาปิดแต่พอเราเดินไปเดี๋ยวมันก็เปิด
มึงรู้ได้ไง
อ่ะกูเก่งเอ้ย
ไม่เปิด
ทะลึ่งน้ำผีแม่ง ไอ้ห้าปะห้าขวบมึงเลยทะลึ่งเออ ก็ผีกวนทีแล้ววะ ไม่แห
กูไม่ก่ลัวกูไม่กลัวแค่นั้นแหละ
ใช่แหละ
กูเล่นมาเยอะละเกมผีอ่ะกูไม่เคยกลัว
ถ้ามานะ ดูด้วยครับ ดูอ๋อ
เอา
ล็อก ผีหนึ่งตัวจะสู้อะไรกับสามโจรหื่นเฮีย
ไป
มันมาให้เราไปไหนเอ่ยห้องนี้เปล่านะ
ทางเดิมเรา
ก็ยังไม่ใช่นะครับ
ใครเปิดประตูวะ
เอา โอ้เยสห้องขี้ อ๋อเราเปิดไฟครบเปล่าวะ
อ๋อเนี่ยห้องไฟ
ต้องเปิดครบเหรอ โอเค
น่าจะใช่แหละ
มาบอกเอ้ยกูขอขี้ก่อนนะ
ไร้สาระไอ้เหี้ยไปดีกว่า
โอ้ย ไร้สาระขี้อะไรอะพวกขี้ นี่ หรือว่าอ๋อนี่ทางเดิม ทั่วประตูนั้นเปิดแล้วเว้ย
ไปดิ
มันให้เราเปิดไฟให้ครบเปล่า วิ่งไม่ได้วะ โอเควิ่งไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งไม่ได้ก็ดีแล้ว ง่าฮ่าคอนเซปต์เปิดอุ้ย
ไม่ใช่กูใช้ไม่ได้
อ๋อไฟฉายเราบั๊กไม่มีใครรอเลือดไฟฉายเรามาแบบเสียบอะไรพวกเนี้ยให้ของมือสองออกมาปะโถ
ซ้ายขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวา
เฮ้ยเฮียสัตว์เอ้ย
โอ้ยเย้ย
เฮียอะไรวะกูตกใจหมดเลยใจแทบหาย หัวใจแทบจะวาย
อะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นห้องโรงพยาบาลป่าวะโรงพยาบาลรกอะไรเงี้ยโรงพยาบาลร้าง ฮะ เกิดอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เย้เฮียเฮียเฮีย ตกใจวิ่งเข้าหาพ่อมึงอ่ะคิดว่าตาย
อะไรวะ
ผีกระดูกมั้งไอ้เหี้ย ว่ามันบอกให้เรา let go to ออกมันบอกให้เรารีบออกทางช่องแอร์ป่ะวะ นั่นไงกูว่าละ ผีช่องแอร์
อีกช่องแอร์
ไม่ใช่หรอก โอ้โหย
บนหัวมึงอะ
ทางขวาทางขวาทางขวา นี่ไงทางลง จุ๊บอุ้ย โอเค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  Home sweet home เปล่ามัวตรวจสอบกันไง
ไปไหน อะ
ผีไอเบลอะ
เสียงเฮียเดินอะไอ้หมาด้านหลังมึงอะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ บ้ามามึงวิ่งไอ้สัตว์
ไอ้เฮียไอ้นี่ก็เดินไปเราไม่รู้ฮะเลย
ใน slow motion อะ เอ้าเฮ้ยมืดตึบโอเค
มืดตื่นเลย
มาแล้วคนแล้วมัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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 ตัวเคี้ยเดิมๆเลย เอ้าวันนี้มันหายวะ
โอ้
มันทิ้งรอยเลือดไว้
ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ
เออ เว้ย เข้าหน้ากูเต็มๆเลย นี่ไง room มันบอก room 10ห้องที่10
มันสิ
ล็อก
เดินตามรอยเลือดมันแค่นั้นแหละ
ล็อกห้อง13 ล็อก
ห้อง 13ห้อง11
เปิดได้
เปิดอยู่
มีไฟเปิดสวิตช์ไฟอยู่ใช่ไหม
เปิด ทำ เกตต่อ
Body dead อุ้ย
เฮ้ยเย้ย
อีเหี้ยอะไรวะ
แม่งจำสแกร์เยอะเหลือเกิน
เออ
ขยันทำ
หัวใจแทบวายจะตายห่านี่ห้องสุดท้าย ล็อกอ้อ
ขยันทำนั้นนะไอ้เหี้ย
หรือว่าต้องกลับวะ
เนี่ยห้อง10เขาเดินผ่านมาได้ไงวะ
ตอนนั้นเปิดไม่ติด โอเคกลับได้แล้วประตูเปิดละประตูไหนเธอล็อกวะ
โอ
ข้างล่างไม่ใช่หรอ
้ มึงดูด้านบนก่อนดีตรงนู้นน่ะริมสุดอะ
อันนี้มันบอกว่าประตูเปิดแล้วเว้ยไม่รู้ประตูไหนนี่แหละ
ตู้นี้เนี่ย เขานำมาก่อนเลย
โอเคโอ้ยวิวแชร์เลื่อนเองได้ ควายสนิมก็แดกก็ไปหมดแล้วนั่น
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ยเปิดอัตโนมัติเลยว่ะ
โอ้โหเปิด กูบินเลยเมื่อกี้ เอาละมึงไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วมึง เอาละมึงเอาไงเอาไงครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้เราลงมานี่แล้วว่ะ เชดท่อ
ปะปะปา
โอ้โหน้ากูว่ากินอะไรไม่ใช่กินท่อนะกินตัวมึงอะเออดอกออกดอกออก นี่ไงนี่ไง อ๋อกูคิด
ไปเฮียตกใจเหมือนกัน
ว่าผีเหี้ยไฟ เอาทำไม
เงยแย้งกดกันดิ
เปิดแล้วเปิดแล้วมันเปิดห้องเปิดแล้วห้องอะไรวะ
เอา ติดอะไรวะ ข้างหน้ามึงอะ
เสียงอะไรวะ ว้าย สัตว์หลอกกูได้ลงคอ
ยังไฟ
แล้วมันบอกประตูเปิดประตูแล้วเปิดวะไปหาดูไหม อันไหนที่เรายังไม่ได้เปิดมาวะนี่ป่ะ ไม่ใช่
ตัวบนเปล่า
เออประตูบนแน่นอนดิ มันมี3ไฟเมื่อกี้มันติดไฟหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
ติดไฟหนึ่ง
หรือหมายว่าต้องเปิดทีละประตูเลยเหรอบ้าเปล่าเฮียเสียเวลาเกมนี้เนาะ
ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองด้วยวะ
นี่ไง
ตึกตึกตึก
อุ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรวะ
อะไรวะ
กูไม่รู้
ไปไม่ได้อ่ะ
ทางอ้อมนี่เดินแซะ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยกระโดดให้ทำให้กระโดดนิดหนึ่งกันไม่ได้เนาะ โอ้ให้กูเดินเลาะอ้อมเสามุด
อ๋อเจอแน่ว่าเจอแน่
เชื้อทางปีนวะ
ช่องไงแกโอ้
กลับมาที่ช่องแอร์แล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันเกมนี้มันเรื่องเป็นยังไง
ตุกตุก
เออ
โอ้
ไฟฉายเป็นอะไรเนี่ย ติดดิเสื่อมบอป๊อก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 
นิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อน
เฮีย ผีหรือคนวะผีหรือไฟวะ
ไปไงอะ เฮ้ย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 แสงข้างหน้าคืออะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุยพ่อมึงเฮียกี่ตัววะเนี่ยลงมาดิ ลงมาดิใครลงให้ครบกี่ตัวเนี่ยทิ้งกูอยู่คนเดียว ไอ้ปีกลงมาดิเออ เวรแล้วไง
กูทำที่อะไร อะไรกดปุ่ม
กระจกเงามือบุผาไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โห
โอ้เป็นห้องมันไม่ใช่ของจริง
เออ มันบ่นอะไรนะพึมพำพึมพำนั่นแหละอะไรอะ หิวเหรอโตเกียวไหมโตเกียวไหม
เอ้ยเหี้ยเอ้ยพ่อมึง
โอ้ย ไอ้สัตว์กูคิดว่าผีไฟ พ่อมึงให้มึงเปิดกูไม่เปิดหรอกไงชิบหายวันนี้หัวแตก มันไม่ให้เราเปิดหรอกมันให้เราเปิดประตู เอาแล้ว
ตัวกูเดินช้าๆเกิน
เชด เฮ้ยเพิ่มขวากันไหม
ห้องที่
เปิดได้ปะวะไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่ได้ มันเป็นลิฟต์
เออ
ไม่เสี่ยงอย่าตาย เอา
อ่าฮ่าไม่ตายแต่ลิฟต์เปิด โอ้ยประตูก็แม่งไม่สมประกอบไอ้เหี้ยพังสังสีโอ้ย
นี่มันลิฟต์จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอาสังกะสีทำ
เออ อาหาต้อนรับอย่างดี ไอ้สัตว์ลิฟต์ค้าง โถกูคิดว่าเปิดให้กูที่ไหนลิฟต์ค้าง กดดิกดดิ
ไปทางไหนอะ
ว่าตกน่าจะตกไปนะ
นี่นะ
อะไรเนี่ยปี1913ครอบครัวหมาตัวไหนมันนั่นโอ้โหนี่ไงเมืองนี้ ชอบ โอ้โหร้านค้า
พอดี
มาแล้วอุ้ย ไฟฉายกูเสื่อมเงี้ยป๊อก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  เชื่อกูอยู่ด้วย
คืออะไรวะกูได้ยินเสียงเดินแม่งวิ่งตุ๊บตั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 บเลย
เสียงเฮี้ย เออ เหมือนใส่โซ่ด้วยเปล่าวะ ห้องล็อก ตำราห้องล็อกเนี่ย กุญแจไม่ปีเปิดให้กูเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างนอกเหรอ
เฮ้ยออกมาแล้วเว้ย
ไปกลับบ้านเลิกเล่น
เชดอ๋อนี่ไงไอตัวนั้นที่มันถ่ายรูปไว้เมื่อกี้ที่พวกนั้นมาถ่ายรูป จบแบบดื้อๆเหรอ ในเรื่องมีแค่นี้เหรอหรือว่าเราต้องเดินโอ้ยนี่ไง cutscene
มันไม่ได้จบแค่นี้หรอก เอ้า อะไรอ่ะ
อะไรวะ อุ้ย ฟ้าผ่า
แค่เนี้ย
หายไปเลย
แค่เนี้ย
วัดที่งงกูกินโตเกียวดีว่า เอ้า
อ้าวเหี้ยผีเหี้ยแตก
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันโบกหวยกูด้วยจังไร ว่าพี่มันคนตีแล้วว่ะเหงาฮะ
อืม เงียบแค่คลิป
เฮ้ย เอ้าชื่อมึงพากูอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้า
จบอีกเหรอ จบอย่างเนี้ย
จบปะวะ
อี
เอา